อย่างแรกเลยนะครับที่เดินเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันเป็นกันเองอบอุ่น การที่เราจะซื้อบ้านสักหลังเนี่ยเราอยากได้บ้านที่ อยู่แล้วรู้สึกสบาย และอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นบ้านนะครับก็คือมีความ กว้างนะครับมีพื้นที่ให้เราได้อยู่นะครับมีพื้นที่สีเขียวนะครับการที่เราอยู่บ้านเราก็อยากเห็นอะไรเขียวๆมันจะได้รู้สึกผ่อนคลายครับ สวัสดีครับผมชื่อศิวัฒน์ส้มปล่อยนะครับชื่อเล่นชื่อเติ้ลนะครับปัจจุบันประกอบอาชีพนักวิชาการเกษตรนะครับเนาะอยู่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่1อย่างแรกเลยนะครับที่เดินเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันเป็นกันเองอบอุ่นนะครับการที่เราจะซื้อบ้านสักหลังเนี่ยเราอยากได้บ้านที่ อยู่แล้วรู้สึกสบายสงบแล้วเวลากลับมาถึงบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะได้หลับเต็มตื่นและอีกอย่างหนึ่ง ที่เราเห็นบ้านนะครับก็คือมีความกว้างนะครับมีพื้นที่ให้เราได้อยู่นะครับมีพื้นที่สีเขียวนะครับการที่เราอยู่บ้านเราก็อยากเห็นอะไรเขียวๆอยากปลูกต้นไม้อยากทำฟาร์มของเราเล็กๆนะครับมันจะได้รู้สึกผ่อนคลายครับ ด้วยความที่มีลูกนะครับ2คนก็เลยอยากให้ลูกนอนคนละห้องนะครับพ่อแม่นอนอีกห้องหนึ่งจะได้มีความเป็นส่วนตัวมีพื้นที่ ให้เด็กๆเขามีจินตนาการสร้างสรรค์ของตัวเองนะครับการที่มีห้องของตัวเองเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีโลกส่วนตัวของเขานะครับเขาได้สามารถสร้างจินตนาการได้เยอะนะครับ อย่างผมนะครับเนาะผมเดินเข้ามาหมู่บ้านเนี้ยผมใช้เวลาประมาณ10นาที ในการตัดสินใจจองนะครับผมเห็นบ้านเห็นเนื้อที่นะครับคือผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนะครับที่จะได้สิ่งดีๆจากตรงนี้ไป นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ